ครับพบกับช่องบ่าวโดม สีเกดอีกแล้วนะครับผม อันมื้อนี้ก็สิพา ทุกท่านมาร่วมบุญสังฆทานวัดบ้านหัวเราครับผม บรรยากาศภายในจะเป็นยังไง มาร่วม แจกของทำบุญแจกทาน นำกันนะครับเด้อไปเบิ่งภาพบรรยากาศ อัน โรงทานผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นมาร่วมทำบุญว่าสิมีจักโรงทานครับ ไปร่วมไปชมกันเลยครับผม บรรยากาศภายในครับผม
เชิญทั้งทางในโบสถ์นะครับเนาะ มาตรง ข้างใน เออพี่น้องเดินเข้าไปตอนนี้น้ำร้อนแล้ว พี่น้องอยากกินกาแฟเชิญทั้งโสภีลุงทอง หรือว่าทางเขานะครับเนาะภาษาชมพู กับพี่กับน้องทางเขากับกาแฟก็มี ขนมกินตอนนี้น้ำท่านะครับเนาะ ท่านขนมหรือว่าข้าวปุ้นหรือว่าหอนี้ต่างๆก็คงจะให้พระคุณเจ้าว่าพิธีเสร็จก่อน เขาก็จะจีบแจกจ่ายพี่น้อง การให้พี่น้องนะครับเนาะที่เดินทางมา เชิญทั้งในศาลานะครับเด้อ เป็นนางของศาลากับรับคนหลายเติบอยู่ แต่พี่น้องไปนั่งข้างใน เป็นเป็นแบบเป็นแถวเพราะว่า
เจ้าหิวข้าวแล้วบ่ หิวก็บอกว่าต้องเกรงใจ
ลงทางเป็นระเบียบมันจะได้นั่งได้สะดวกสบาย
คอยอ่านอยู่ก็แล้วว่าเจ้าคนกินข้าวเร็วเจ้าหิวแล้วเจ้าเดี๋ยวว่าอย่าบ้านคว่ำ
ในสะดวกนะครับเนาะ ทุกคนครับบ่ต้องฟ้า เออบริการทุกคน
หิวก็ว่าหิว มาบ้านมาบ้านข่อยบ่ต้องห่วง
เออนิมนต์ครับ โอ้ บาทใหญ่เนาะฟังบ่ฮอด
เจ้า หิวก็บอกขอแต่ว่าหิว
นะครับ เออก็
คนนี้คน
มึงช่วยกันนะครับเด้อทางด้านน้ำหรือว่าต่างๆเออน้ำก็อยู่ในถังนะครับเด้อเพราะว่าจ่ายไว้แล้ว
บัตรคูบบัตรคูบ หิวเขาก็บอกเลย มาบ้านหัวเราบ่ต้องเกรงใจ
พี่น้องที่เดินทางมาหิวน้ำ ก็สามารถหยิบได้เลยครับ ในถัง
เออ เราพามาแต่เช้าโพด
ทั้งถังนะครับเนาะให้พี่น้องบริการตรงนี้ไปก่อน
มาเด้อมาเด้อบอกอีตุ่มเด้อว่ามาให้แล้วกับแม่โยอีแม่ย่อยว่าซั่นเอาพระธาตุแล้วพระธาตุ
ในช่วง กินข้าวแล้วก็ต้อง
แบบหลายแบบหลาย
บริการพี่น้องนะครับเนาะ
หิวก็บอกเลยซุ่มข้าวผัดก็มีอยู่
เชิญนะครับเด้อ ดื่มน้ำก่อนหรือว่ากาแฟทางเขา
ว่าได้ว่าได้
กาแฟทางเขาก็มีทาง ห่มใหม่ทางตะวันออกก็มีนะครับเนาะ โสถีนุ่งทองเป็นมาบริการกาแฟให้พี่น้อง ขอขอบคุณอย่างสูงทุกท่านทุกคนนะครับเนาะทุกตัวด้วย ที่เป็นสภาพลงท่านในปีนี้ขอขอบคุณอย่างสูง ถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์นะครับเนาะ บุญอานิสงส์กับ พิธีของ
พอปั้นพอปั้นพอปั้น
ของทุกท่านทุกคน เออ
ทาแล้วทาแล้ว
ทางด้านกับเขานะครับเนาะ
ใจเย็นใจเย็นครับ
กับสมทบ
กำลังกำลังสกลนนคูน
พี่น้องเดินทางมาก็ซุ้มประตูเลี้ยวซ้าย
สกลอำเภอนนคูนนำโดย
ก็จะพอ
เออ
ครูหนอสิริกุลครูขวัญบุญนงทอง
ลงครัวนะครับเนาะ เอาอาหารไป
น้ำแข็งหลอด
สมทบกันอยู่ที่โรงครัว
โบราณ
เออเจ้าเจ้าเก่าเจ้าประจำ
เพราะว่าโรงครัวเป็นจะได้จัด
เจ้าเก่าเจ้าประจำมาอีก
มาอีกแล้ว
พี่น้องเพียง
แล้ว
พอปั้นพอปั้นทาอยู่นี่
แค่ผ้า พี่น้อง
อ่า เดี๋ยวจะได้กันกินแล้ว
รับประทานนะครับเนาะ เชิญท่านนายกท่านเลขานะครับเนาะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบก
ตัวนี้อะไรของจานคำล้นเนาะ
ท่านเลขาเรนู
ของเออหลายหลายหลาย
เชิญข้างบนนะครับเนาะ ขึ้นมาถือว่า เป็นเกียรตินะครับเนาะมารวม มาถือว่าบ้านเกิดของท่านนะครับเนาะ
ขนมปังอุ่นๆเลยผุดควันออกวีวีเลย
บ้านหัวเรา ทั้งสามโม ก็เชิญข้างในครับ ให้พักผ่อนตามอัธยาศัย
ว่า
เชิญครับเชิญ
ไผระบายสีงามกว่าหมู่ในนี่ในกลุ่มนี่
จะได้บุญมากนะ
มีไผระบายสีงามกว่าหมู่
ถือว่าเป็นเกียรติทุกท่านนะครับเนาะมาร่วม
แบบบ่ออกจากช่องมีอยู่บ่
ในบุญมหาสังฆทานปีทางวัดบัดหัวเราของเฮาหัวเราทั้งสามหมู่ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้อง น้ำในในเมืองเด้อครับเด้ออย่าให้ขาดเพราะว่าตำบลหัวเราเฮา สมัครสมานสามัคคีกันพี่น้องเฮา
โอ้ย
ก็ต้องทุกคน น้ำไหลก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ
แจกครูเปี้ยวครูดีกว่าไม่หิวเลยง่ายดี
ถือว่าเป็นงานส่วนร่วมคนหลาย
นั่น
เออถือว่ามาพบปะกันครับเนาะงานบุญมหาสังฆทาน
เขาแจกครูมาพอลุงเรือพาครูลุงเรือ
เข้ามาหอเขาก็ถามข่าวถามข้าวกันเป็นจังไงบ้างจังไงตก
พาครูหิวเลยเย็นนี่ เดี๋ยวโอ้ยพอดีเลยเว้ยเอา
เป็นเป็น เออ
ครูมาไว้หิวของพอดี
พี่น้องมา พักผ่อนนะครับเนาะนั่งเป็นระเบียบครับเนาะเพราะว่างาน
มันเบิ่งกันหนึ่งเลย
คนท่านหลาย ผู้น้อยเด็กก็นั่งไว้ พี่น้องมาให้ท่านคงจะได้รับทุกคน
ได้แล้วแหละครับบัดนี้
โอเค เออ ตอนนี้ก็คงจะ เล่นไม่ให้ทาง อาจารย์นะครับเนาะสุภาพอุทิศให้ สุภาพท่าน ให้พี่น้อง